ดราม่าวงการคริปโตระดับโลกนะฮะล่าสุดคุณแจ็คดอร์ซี่เนี่ยก็เรียกว่าเป็น Bitcoiner คนหนึ่งนะครับออกมาจ้วงเว็บ 3.0 บอกว่ามันแค่เป็นละครปาหี่นะฮะเป็นแค่ลูกเล่นลูกหลอกของทาง VC นะครับพูดแบบนี้เนี่ยมีเหลือชาว Ethereum จะยอมนะครับเกิดการซัดโนเนียมีการบล็อกเบิกบักกันเกิดขึ้นเลยนะฮะเป็นยังไงถ้าคุณเป็นสายคริปโตก็ต้องห้ามพลาดคลิปนี้เลยเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมเข้มจากช่อง Crypto Dog นะฮะวันนี้จะมาเล่าเรื่องของดราม่าโลกคริปโตนะครับผมบอกเลยว่าเฮ้ยใครทำคอนเทนต์เนี่ยถือว่าเสี่ยงทีนมากๆนะครับเพราะว่าสาวก Bitcoin Ethereum เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอินนะครับแล้วก็รุนแรงนะเปรียบเสมือนการบอลก็คือแบบแมนยูลิเวอร์พูลอะไรแบบนี้เลยนะครับซึ่งถ้าหากได้ดู stat หลังสุดเนี่ยนะครับเรื่องของ2เหรียญนี้นะฮะก็เรียกว่าห้ามหันแย่งชิงอันดับหนึ่งนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ย Bitcoin เองก็เป็นผู้ชนะทุกปีเลยตั้งแต่ปี 2013 14 15 16 ถึง 21 นะครับแต่ช่วงหลังๆเนี่ย Ethereum นะครับเหรียญอันดับ2เนี่ยก็ดูเหมือนจะตีตื้นขึ้นมารดต้นคอเหมือนกันครับเริ่มมีการวิเคราะห์มากมายนะครับว่าตอนนี้ Ethereum อาจจะแซง Bitcoin ขึ้นมาเป็นอันดับ1หรือเปล่ารวมถึงนะครับมีกองทุนต่างๆนานาเนี่ยที่เริ่มถือ Ethereum มากขึ้นนะครับล่าสุดคุณ Dalio ก็บอกว่าผมก็ถือ Ethereum ด้วยนะโรเบิร์ตคิโยสกิก็บอกว่ามี Ethereum เก็บเอาไว้นะครับแม้ทางห้างอีลอน มัสก์เนี่ยก็มี Ethereum เก็บเอาไว้นะครับอีกทั้งช่วงหลังเนี่ยยังมีบรรดา elite นะครับในวงการเทคโนโลยีเนี่ยเริ่มที่จะเข้ามาป้วนเปี้ยนใน Ethereum มากขึ้นนะครับเช่น Microsoft นะฮะก็บอกว่าเฮ้ย Ethereum จะกลายเป็น App Store รูปแบบใหม่นะครับในปี 2023 ครับรวมถึงโปรเจกต์ต่างๆนานาเนี่ยนะครับบน Ethereum เนี่ยเช่นพวก Metaverse ต่างๆนานาเนี่ยก็ดูเหมือนจะมีแบรนด์มาช่วยมาจับเยอะเช่น Adidas นะครับ Nike Visa หรือพวก Big Tech เนี่ยก็เริ่มที่จะเข้ามา ป้วนเปี้ยนอยู่แถวพวก Ethereum DApp พอสมควรครับซึ่งประเด็นนี้ก็แบ่งเป็น2ฝั่งเลยนะครับคนที่เห็นด้วยก็บอกดีแล้วยังไงเม็ดเงินยิ่งใหญ่เข้ามามาสร้างเทคโนโลยีที่ decentralized ด้วยการกระจายอำนาจสู่ผู้คนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดู friendly กับทางระบบโลกดั้งเดิมโลกเก่าอะไรเงี้ยเข้ากันได้นะครับแต่คนบิตคอยก็บอกว่าโอ้โหมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะมันหมายถึงแบบมันคุณก็แค่เปลี่ยนรูปอะจากองค์กรแบบดั้งเดิมที่ centralized แค่ยกมาอยู่ใน network ที่มัน decentralized อะไรเงี้ยแต่มันอย่างมันก็เหมือนเดิมแถมติดพลังแข็งแกร่งขึ้นด้วยซ้ำครับซึ่งประเด็นนี้ก็เป็นการมองต่างมุมนะครับซึ่งผมเข้มเองเนี่ยก็ไม่ได้มาชี้นำว่าใครถูกใครผิดนะครับอย่ามาด่าเข้มเลยนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับคุณแจ็คดอร์ซี่เนี่ยนะครับออกมาซัดเลยนะครับเขาบอกว่า you don't own Web 3นะครับคือแจ็คบอกนะครับว่าคุณเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของเว็บ 3 หรอกนะไอ้ที่ภาพบอกว่าจะกระจายอำนาจให้กับคนทั่วไปเนี่ยตัดตัวกลางทิ้งเลยนะครับไม่หรอกนะครับไม่ได้เป็นเจ้าของหรอกนะฮะคนที่เป็นคือเหล่า VC ดิพวกระดมทุนอะไรทั้งนั้นแหละนะครับเหมือนคุณเนี่ยไม่สามารถที่จะหนีออกมาได้เลยนะและนี่เนี่ยมันจะยิ่งเกิดความ centralized หนักเข้าไปใหญ่เลยนะฮะรู้ไว้ด้วยคุณกำลังเข้าไปถึง ในมุมนั้นมันจะเกิดขึ้นแน่ๆครับ ก็เรียกว่าเป็นอะไรที่รุนแรงนะครับ ถือว่าซัดหนักเลยนะฮะ มีหรือพวกคนเว็บ 3 หรือคน Ethereum เนี่ยจะยอมครับ เกิดการปะทะฝีปากคารมนะครับ ไม่ใช่แค่แจ็คนะ แต่เป็นคน Ethereum คน Bitcoin เนี่ยซัดกันนัวมันเต็ม Twitter เลยฮะ อีกทั้งตอกย้ำด้วยกัน retweet นะครับทวิตอันหนึ่งที่เป็นรูปมีมนะล้อเลียน Ethereum แล้วก็เว็บ 3 นะครับ เป็นรูปก๊อกน้ำนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยเว็บ 3กำลังน้ำไหลเข้าสู่ Silicon Valley VC นะครับหรือว่าโอ้พวกนายทุนต่างๆต่างๆถูกไหมและน้ำไหลกับ retail เนี่ยนะรายย่อยเนี่ยนะครับเท่าเศษจึงหนึ่งนะครับแปลว่านี่บ่งบอกเลยว่าเขาเนี่ยเห็นด้วยในมุมนี้เลยครับ เดี๋ยวขอบอกก่อนนะว่าเว็บ 3เนี่ยคืออะไรประมาณไหนนะครับนั่นคือการเอาเว็บเอาแอปพลิเคชันเนี่ยอยู่บนโลก decentralized ที่ไม่สามารถที่เซนเซอร์ชิพนะครับปิดกั้นบล็อกเบิร์กลบออกได้อะไรแบบนี้นะครับพอคุณแจ็คพูดแบบนี้เนี่ยก็เลยมีคนออกมาสวนเลยนะครับก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยผม respect นะสิ่งที่คุณทำนะแจ็คนะฮะแต่คุณรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ Twitter ที่คุณสร้างเนี่ยมันเป็นเหมือนช่องทางที่จะได้พูดอย่างตรงไปตรงมาเป็น free speech อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เนี่ยครับถูกปิดปกปิดปิดกั้นแบบปัญหาทางด้านการเมือง corporate ต่างๆนานาสิทธิเสรีภาพตรงนี้มันหายไปไหนล่ะนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ผมบอกเลยว่าผมแนะนำเว็บ 3 เลยนะฮะคุณจะการันตีได้เลยว่ามันดีกว่านี้แน่นอนครับ อันนี้ที่เขาเรียกว่าจี้ใจดำเหมือนกันนะฮะเพราะแจ็คดอร์ซี่เนี่ยนะครับก็มีประเด็นไงเรื่องของการเซนเซอร์ชิพแบบปิดปากโดนัลด์ทรัมป์อะไรเงี้ยแล้วก็ไล่แบบเซนเซอร์ชิพหลายอันนะครับแต่ประเด็นคือคุณแจ็คเนี่ยก็มาตอบด้วยนะครับบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่เลยนะครับกฎ Twitter เนี่ยมันถูกตั้งเป็น corporate ตั้งแต่วันแรกอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีแรงจูงใจที่เป็นแนว corporate อยู่แล้วถูกไหมฮะเดี๋ยวรอดูอีกตัวหนึ่งครับชื่อว่า Blue Sky ครับอันนี้เนี่ยมันเกิดมาแบบในมุมของ Decentralized ที่แท้จริงนะเป็นเหมือน SOCIAL MEDIA ที่ Decentralized นะครับแต่ว่าเว็บ 3 เนี่ยเป็นเหมือนกันเหมือนกันยังไงครับ เหมือนกันคือมันถูกสร้างมาแนวของ corporate นะครับการทำกำไรการเป็นบริษัทอะไรแบบนี้แต่มันถูกซ่อนนะฮะภายใต้สิ่งที่เรียกว่า decentralization นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันค่อนข้างน่ากังวลนะเป็นอีกระแบบของโครงสร้างเลยครับซึ่งอย่างที่บอกครับเราไม่ได้มาบอกว่าใครถูกผิดนะเพราะในโลกเทคโนโลยีเนี่ยนะครับมันค่อนข้างคลุมเครือนะแล้วก็ผลักดันไปสู่มุมใดมุมหนึ่งที่หลายคนก็ยังไม่ได้รู้ว่ามันรู้จริงขนาดมั่นใจนะครับเหมือนกับ AI ที่คุณอีลอน มัสก์บอกว่าไม่ชอบ AI แต่ทางคุณมาร์คซักเกอร์บอกว่ามันเจ๋งมันเปลี่ยนโลกอะไรแบบนี้นะครับแต่สิ่งที่จะได้จากการถกเถียงกันระหว่าง genius หรือว่าคนที่เป็น frontier ของโลกอินเทอร์เน็ตพวกนี้นั่นคือมุมมองแนวคิดครับว่าเขาเนี่ยกำลังมองอะไรแบบไหน อะไรที่กำลังจะมาอะไรที่เป็นภัยคุกคามต่อที่เทคโนโลยีสร้างนี้สร้างขึ้นมานะครับคุณแจ็คเขาบอกเลยว่าเว็บ3เนี่ยนะครับหรือไปทางโครงสร้างเครือข่ายพวกนี้มันมีความมีแรงจูงใจของ corporate และกันดังนั้นเนี่ยการที่จะกระจายอำนาจส่งถึงกระจายผู้คนนะครับหรือว่าเป็นแบบความเท่าเทียมหรือสิทธิเสรีภาพกระจายอำนาจสู่รายย่อยอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้โน้มเอียงไปทางนั้น เพราะมันเกิดมาในรูปแบบของทุนนิยมนะครับหรือรูปแบบของการเป็นบริษัทการเป็น corporate นะครับแต่มันถูกซ่อนลงในความแบบ decentralized ไงมันอาจจะทำให้ พลังตรงนี้เนี่ยนะครับหรือปัญหานี้อาจจะยิ่งหนักขึ้นหรือเปล่าครับแต่หากมองมุมนี้ก็น่าสนใจนะครับหากลองคิดเล่นๆดูนะครับอย่างเช่น Twitter เนี่ยนะถ้ามีแบบว่า speech บางอย่างที่คุกคามนะหรือว่าทำร้ายหรือแบบก่อเกิดความจลาจลภัยคุกคามความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีทาง censorship ถูกไหมครับทางคุณแจ็คหรือว่าทางระบบมาปิดกั้นได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าวันนี้เนี่ยมัน free speech หมดเลยแล้วก็อาจจะใช้เป็นเครื่องมือเบื้องหลังหรือเปล่าของบริษัทอันนี้ผมลองตีความคุณแจ็คนะครับแบบใช้เป็นเครื่องมือการตลาดหรือเครื่องมือที่แบบปิดกั้นไม่ได้จากทางรัฐบาลจากผู้มีอำนาจควบคุมเนี่ยไม่อาจจะเป็นความหนึ่งอีกแบบหนึ่งหรือเปล่าครับแต่ประเด็นคุณแจ็คดอร์ซี่เนี่ยไม่จบภายในทวิตของตัวเองสิครับเขายังไปลามไปคอมเมนต์ไป reply คนอื่นแก๊ง Ethereum ด้วยนะฮะก็มีคนคนหนึ่งนะครับชื่อคุณซีดิกสันนะครับซีดิกสันเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งกองทุนหนึ่งนะชื่อว่า A16Z เป็น co-founder เป็นกองทุนชื่อดังนะผมว่าใครในสายเว็บ3สายคริปโตรู้จัก A16Z อยู่ล่านะครับซึ่งเขาเนี่ยก็ได้มาทวิตนะครับบอกว่าท่านตอนแรกนะ they ignore you นะครับเหมือนตอนแรกเนี่ยเขาก็จะเมินเฉยมองข้ามคุณนะครับต่อมาก็จะมาหัวเราะให้กับคุณนะครับหัวเราะเยาะคุณสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะมาต่อสู้คุณนะครับตอนนี้เนี่ยคุณอยู่ที่นี่แล้วนะครับ then you win สุดท้ายคุณก็จะชนะนะอันนี้ก็ไม่ได้พูดถึงเว็บ3ไม่พูดถึงอะไรก็คือพูดรวมๆกว้างๆนะครับซึ่ง quote ที่พูดมาข้างต้นเนี่ยนะครับคำคมเนี่ยมันก็เป็นคำคมชื่อดังเนาะก็มาจากคานธีนะครับมหาตมะคานธีนะแต่คุณแจ็คเนี่ยก็เลยมาบอกว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยคุณเนี่ยคือกองทุนไงที่แบบมีความตั้งใจจะสร้าง media empire นะเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ ignore หรือเมินเฉยได้เลยนะครับแล้วก็มีข้างล่างด้วยว่าไม่ใช่คานธีนะฮะ อันนี้ผมอาจจะแปลผิดถูกนะคุณมาคอมเมนต์กันได้นะครับ ผมกำลังมองว่าเฮ้ยแจ็คเนี่ยกำลังบอกว่ากองทุนที่คุณทำเนี่ยนะมันไม่ได้ทำอะไรเหมือนคานธีเลยมันไม่ได้ช่วยกระจายอำนาจแบบช่วยเหลือคนเหมือนคานธีทำไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรแบบนั้นน่ะเหมือนคุณจะมาตั้งเป้าสร้างเป็น media empire แบบเป็นอาณาจักร media หรือเปล่าเนี่ยก็เรียกว่าไปเล่นเขาคาบ้านเลยนะครับแจ็คผมว่าคุณนี่ก็ห้าวนะใช้ได้เลยนะฮะอีกทั้งมีการทวิตถึงนะครับกองทุน A16Z ด้วยนะครับแล้วก็เขามี mission ข้างบนไง A16Z ทำอะไรครับ ลงทุนถูกไหม Software is eating the world นะฮะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยนะครับ we invest in software eating the world นะฮะ คุณแจ็คเองก็เลยซัดเลยบอกว่าเนี่ย โอ้ย mission ของแกนี่มันดูน่ากลัวจังเลยนะครับทำไมรู้สึก dark อย่างนี้เนี่ยนะฮะ อันนี้ก็เป็นการย้ำเตือนนะที่เขาไม่ชอบ VC ไง VC เนี่ยกำลังลงทุนในพวกเว็บ 3.0 เนี่ยแล้วบอกว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่กำลังกัดกินโลกเนี่ย mission แกดู dark แกดูจะครอบงำแกดูเป็นทุนนิยมหรือแบบจะแบบผูกขาดอะไรที่มันน่ากลัวกว่าการกระจายอำนาจ คือมันดูอีกฝั่งหนึ่งไปเลยแล้วกันนะครับ แบบนี้เนี่ยมีเหลือแก๊ง Ethereum แก๊งเว็บ 3 จะยอมนะครับ ก็เลยมีการตอบโต้มาประปรายนะเอาอย่างแรกเลยนะ เรื่อง quote ของคานธีเนี่ยนะครับ ก็มีคนมาซัดนะครับ บอกว่า โอ้โห แม้แต่คานธีนะครับยังโดนบล็อกเลยนะครับ นั่นคือนี่ครับ India Tech Mister นะครับ บอกว่าเขาเนี่ยนะโดน Twitter block Account ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เลยคนก็เลยแซวยับเลยฮะ บอกเลยว่าเว็บ3เนี่ยช่วยได้นะครับ ถ้าคุณใช้เว็บ3เนี่ยคุณจะไม่โดนบล็อกแบบนี้ครับ รวมทั้งมีคนทำมีมแก้นะครับ ที่แบบว่าตอนแรกจำได้ไหมไอ้มีมเนี้ยที่แบบเว็บ3เนี่ยเข้าไปสู่ VC นะครับ คนทำมีมล้อมีมแก้ไปว่าเว็บ3เนี่ยครับทำเม็ดเงินเข้าสู่ Ethereum นะครับ ส่วน Bitcoin เนี่ยได้กระจึ๋งหนึ่งฮะ ซึ่งก็มีแก๊ง Ethereum นะครับก็เลยออกมาตอบโต้นะออกมาชี้แจงนะครับบอกว่า Ethereum เนี่ยนะโครงสร้างของเขาเนี่ยของเว็บ3เนี่ยนะครับมันมาจากการระดมทุนกับ VC รายย่อยทั่วโลกเลย เป็นระดมทุน from Public นะฮะ from สาธารณชนไม่ได้มีนายทุนอะไรขนาดนั้นนะครับ จบนะจบเรื่องนี้ได้แล้วนะครับ ซึ่งคุณคิดว่าจะจบไหมฮะ ไม่จบหรอกครับ ล่าสุดนะครับ คุณปีเตอร์แมคคอแมกนะฮะก็เป็นสาย Bitcoiner ตัวจริงนะครับ ออกมา reply นะเอามาตอบบอกว่าถ้า Ethereum เป็นเว็บ 3 นะ ดังนั้นเว็บ 3 เนี่ยมัน is fuck <laughs> เออครับไม่แปลแล้วกันนะครับ มันก็จะบอกว่าถ้าเว็บ 3 มันถูกสร้างโดย Ethereum นะ ดังนั้นเว็บ 3 ก็ต้องห่วยแตกแน่นอนนะครับ คือก็จะบอกว่าคน Bitcoin เนี่ยเขาไม่ได้เชื่อแม้กระทั่งไม่เชื่อโครงสร้างของ Ethereum เลยว่าจะกระจายอำนาจได้ดีแค่ไหนนะครับ หรือแบบว่าความ decentralized มันจะโอเคอะไรแบบนั้นนะครับเขาไม่เชื่อทั้งโครงสร้างนะอันไม่แปลกใจอะไรที่เขาไม่ชอบเว็บ 3 นะครับ และคุณปีเตอร์นี่ไม่ใช่แค่มาแซวนะครับ แกเปลี่ยนชื่อด้วยนะ เป็นปีเตอร์แม็กเว็บ4นะครับ โอเค เอากันอย่างนี้นะ ผมถือว่าเป็นสงครามเลยนะ สงคราม SOCIAL MEDIA ระหว่างแบบเว็บ3 Ethereum กับ Bitcoin Bitcoin Maxi อะไรแบบนี้เนี่ยนะครับ เป็นเชิงสัญลักษณ์ถกกันมันเลยครับ ประเด็นนี้ยังลามต่อไปอีกนะฮะ ไปถึงคุณอีลอน มัสก์ด้วยนะครับ อีลอนแกก็เอาเขาด้วยเลยฮะ แกบอกว่ามีใครเห็นเว็บ3มั่งฮะ ผมไม่เห็นจะหาเจอเลยนะครับ ก็เหมือนแบบประมาณว่าคนพูดถึงเว็บ3เยอะ แต่ไม่เห็นมีเลยนะครับแหมล่าสุดคุณแจ็คก็มาตอบนะครับ บอกว่าit's somewhere between A and Z นะครับ หรือว่าอยู่แถวตรงกลางระหว่าง A กับ C นั่นแหละนะครับ นี่กำลังล้อใครนะฮะกำลังล้อ A16Z อยู่หรือเปล่านะครับ ที่แบบว่าข้างหน้าเป็น A นะ หลังเป็น C ตรงกลาง 16 ตัวเนี่ยนะครับอยู่แถวนั้นแหละนะ somewhere between A ถึง C นะครับ เอาจริงๆ ถ้ามองถึงคุณอีลอน มัสก์เนี่ยเขาดูไม่ได้เชื่อมั่นในเว็บ 3 อะไรนะเขาบอกว่าไม่เห็นจะเจ๋งตรงไหนเลยการที่เอาแว่นตามาใส่ แล้วมันเห็นอีกโลกหนึ่งมันเจ๋งตรงไหนนะฮะ แล้วก็บอกด้วยว่ามันเป็นแค่การตลาดเท่านั้นแหละ แถมบอกอีกว่าเอ๊ะเดี๋ยว Neuralink เนี่ย Neuralink ที่เขาจะทำเนี่ยที่แบบเชื่อมสมองอะไรเนี่ยเดี๋ยวเจ๋งกว่าเยอะนะครับเดี๋ยวรอดูเลยเจ๋งกว่าอีก ซึ่งประเด็นนี้นะคน Ethereum ก็ออกมาซัดอีกแล้วนะครับเขาบอกว่าโอ้โหเขาค่อนข้างอึ้งนะฮะที่แบบ founder ของ PayPal นะครับแล้วก็สร้างพวก Centralized Social Media Network เช่น Twitter เนี่ยก็คือพูดถึงคุณแจ็คกับคุณอีลอนเนี่ยนะครับคุณแจ็คกับคุณอีลอนเนี่ยบอกว่าไม่เข้าใจเห็นไม่คุณค่าของเว็บ 3 เนี่ยบอกเลยนะเขาช็อกเล็กๆนะฮะอีกทั้งมีรูปมีมาแซวด้วยนะครับเนี่ยเป็นรูปแจ็คดอร์ซี่กำลังเปิดหนังสือ How to DeFi with Bitcoin นะครับเปิดมาปุ๊บบอกว่าคุณก็เอา Bitcoin เนี่ยมา wrap แล้วก็ไปใช้ใน Ethereum สินะฮะโอ้แจ็คร้องเลยนะครับแหมเล่นกันแรงครับ ซึ่งตอนนี้ดราม่าก็ยังดำเนินอยู่ต่อไปนะครับแล้วก็ลุกลามไปถึงขั้นบล็อกกันแล้วนะครับ ล่าสุดเนี่ยมาร์คแอนเดอร์สันเนี่ยนะครับก็เป็น genius คนหนึ่งนะวงการอินเทอร์เน็ตเลยนะครับไม่ใช่แค่คริปโตนะแกคือวงการอินเทอร์เน็ตนะเป็นผู้เขียนบทความแรกๆเกี่ยวกับบิตคอยด้วยนะว่าทำไมบิตคอยถึงน่าสนใจนะครับล่าสุดมาร์คแอนเดอร์สันนะฮะบล็อกแจ็คไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงมีคนทำมีมล้อเลยนะว่าแจ็คเนี่ยคุณได้แบบว่า achieve แล้วนะครับ achieve เป้าหมายนะ unlock เป้าหมายเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่แบบไปซัดกับเขามานะครับ แล้วก็มีตาดีไปเห็นนะครับว่าคุณแจ็คเนี่ยก็ไม่ได้ follow ทั้ง Marc Andreessen แล้วนะครับ ไม่ได้ follow Brian Armstrong ด้วยนะฮะไม่ได้ follow CEO The Block ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ follow คุณ Tyler Winklevoss ด้วยนะฮะ อันนี้ก็เป็น 2 พี่น้องคู่แฝดนะ คนดังในโลกคริปโตครับ ซึ่งสาเหตุที่เขาแบบว่า unfollow คุณไทเลอร์เนี่ยอาจจะเป็นทวิตนี้ก็ได้นะครับ ที่ พูดถึงคุณแจ็คดอร์ซี่เนี่ยนะที่ได้ไปประมูลไอ้ตัวนี้ไง ตัว first tweet ของเขานะครับ ขายไป 2.9 ล้านเป็น NFT นะครับ แล้วก็บอกว่า brought to you by Web3 นั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าโกรธแหละนะครับ ก็เรียกว่าเจ็บเหมือนกันนะ แต่ผมคิดว่าที่จริงเนี่ยถ้าพูดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ ใครถูกใครผิดเราไม่ไปสนใจเนาะไม่สำคัญด้วยซ้ำนะครับ แต่เป็นการถกเถียงกันระหว่าง genius geek นะทำให้เราเห็นมุมมองตัวนี้เนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยบิตคอยนะครับกับคริปโตตัวอื่นมันก็ไม่ใช่ไปทางเดียวกันซะทีเดียวนะครับ มีจุดประสงค์จุดที่มันค่อนข้างแตกต่างกันเลยนะครับ เหมือนกับมีมรูปนี้เลยก็ได้นะครับ ที่เขาบอกว่าเฮ้ยคุณสองคนเป็นเพื่อนกันนะเปล่านะฮะเป็นเพื่อนกันหรือเปล่านะครับ บิตคอยบอกว่า no นะฮะไม่ใช่นะครับแต่เว็บ3คริปโตไม่ได้ไว้บอกว่า yes นะครับซึ่งอันนี้อ่ะเราต้องมาถกเถียงกันนะครับมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับผมผมชื่นชมคุณแจ็คนะครับคือเห็นภาพแล้วว่าแกเนี่ยมีท่าทีที่จะปฏิวัติวงการอินเทอร์เน็ตนะครับอยากให้เป็น decentralized จริงๆ ไม่เอา VC ไม่เอาทุนนิยมโลกดั้งเดิมเข้ามาป่วนและจะสร้างสังคมแบบใหม่ที่เป็นการกระจายอำนาจที่ยอดเยี่ยมที่แท้จริงนะครับและเขาก็บอกเลยว่าให้โครงสร้างของ Bitcoin เนี่ยมันกระจายอำนาจอะมันควรจะสร้างบน Bitcoin สินะฮะถึงแม้จะมีคนแซวว่าเฮ้ยแจ็คทำไมคุณไม่ไปสร้าง DeFi ใน Ethereum ล่ะนะคุณเกลียดอะไร Ethereum หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้แจ็คก็บอกว่าเขาไม่ได้เกลียดนะแต่เขารู้สึกว่า Ethereum เนี่ยยังไม่มีพลังมากพอที่จะโค่นพวก Big Tech ได้นะครับโอเคเขาไม่ได้เกลียดจริงเปล่านะฮะไม่อยากจะเชื่อว่าไม่เกลียดนะครับเพราะว่าช่วงหลังมานี่ซัดยับเหมือนกันนะฮะแต่ถ้ามองในมุมว่าเฮ้ยเขาต้องการกระจายอำนาจนะเพื่อจะ disrupt พวก Big Tech เนี่ยนะครับเขาเลยมาวางโครงสร้างในตัว Bitcoin ซึ่งก็ดู make sense นะครับเพราะว่าโครงสร้างโอเค Bitcoin มันก็ไม่เหมือนกันนะครับมันก็จะแบบมีคนบอกว่า decentralized มากกว่าอะอะไรก็แล้วแต่ครับซึ่งก็ไม่แปลกใจอะไรที่จะมาผลักดันเต็มตัวนะก็ต้องรอดูนะว่าแต่ละสายจะออกมาทิศทางแบบไหนนะครับเราเป็นนักลงทุนแล้วก็ติดตามต่อไปแต่ผมเชื่อว่าโลกนี้จะดูดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าเทคโนโลยีจะไปทางไหนแต่มันช่วยให้โลกมันดีขึ้นด้วยเทคโนโลยีใหม่เพิ่ม productivity กระจายอำนาจได้มากขึ้นนั่นเองครับเพราะผมเชื่อว่าสุดท้ายเนี่ยเราเองเนี่ยในสายคริปโตเนี่ยก็สามารถอยู่ร่วมกันได้เนาะแล้วก็มีเป้าหมายจุดประสงค์อุดมการณ์ของตัวเองและเพื่อผลักดันโลกให้ดีขึ้นในมุมที่ตัวเองคิดนะครับสุดท้ายต้องดูว่าประชาชนนะครับหรือชุมชนเป็นคนเลือกนะเป็นคนเลือกว่าจะเอาอะไรนะครับผมชอบคนหนึ่งนะที่แบบเป็นตัวอย่างที่ดีในการเขาเรียกว่าเลือกเก่งนะครับเขาเรียกว่าอยู่เป็นนะฮะนั่นก็คือคนนี้ครับ คุณโดนัลด์เจทรัมป์นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับคุณโดนัลด์เจทรัมป์เนี่ยกล่าวชื่นชมศิลปะนะครับแพลตฟอร์ม NFT ของภรรยาว่าดีงามนะครับแต่ประณามคริปโตว่าเป็นสิ่งอันตรายนะฮะคือคุณทรัมป์เนี่ยนะเขาก็เกลียดคริปโตแหละบอกว่าเป็น scam นะครับ scam ที่จะมาคุกคามเงินดอลลาร์ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าดอลลาร์เป็น scam ที่ยิ่งกว่านะครับหรือว่าคริปโตเป็น scam ที่อ่อนแอกว่ากันแน่นะครับแต่ล่าสุดนะครับทางภรรยาของเขาเนี่ย ขายรูปใช่ไหมทำ NFT เนี่ยเป็นรูปลูกตาของภรรยาเขานะก็บอกว่าเอ้ยสวยดีนะครับแต่ก็ยังเกลียดคริปโตอยู่ดีนะครับนี่คนอยู่เป็นมันต้องคนนี้นะฮะสุดยอดเลยนะครับไอดอลนะครับคุณโดนัลด์เจทรัมป์นะครับโอเควันนี้ขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบนะฮะก็หวังว่าคนได้รับมุมมองไอเดียนะครับแต่ก็อย่าโกรธนะผมเข้มคริปโตด็อกก็มารายงานตามดราม่านะครับไม่ได้เข้าข้างฝั่งไหนอย่าด่าเข้มเลยนะครับมาสู่คลิปนี้กันดีกว่าคุณรับความรู้อะไรกับดราม่าระดับโลกคริปโตกันนี้กันบ้างนะครับวันนี้เนี่ยพูดถึงคุณแจ็คดอร์ซี่นะครับแล้วก็ทาง Bitcoiner แล้วก็ทาง Ethereum นะครับที่มาถกเถียงกันใน Twitter นะฮะเรียกว่าเดือดกันเลยทีเดียวนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าสองค่ายนี้ก็แบบเป็นอาจจะเป็นไม้เบื่อไม้เมาไหมเพราะว่าแบบคู่ขี้ตลอดถ้าเห็นเหมือนภาพเป็นบอลก็ ทางแมนยูลิเวอร์พูลแล้วกันนะครับก็ซัดกันคู่ขี้คู่ขี้นะครับช่วงหลังๆเนี่ยจะดูเหมือนมีบรรดาสถาบันนะครับบรรดาพวกรายใหญ่นะมาเข้าถึง Ethereum มากขึ้นนะเช่นกองทุนก็เริ่มซื้อ Ethereum นะครับระดมทุนนะ Microsoft ก็บอกว่า Ethereum อาจจะเป็น App Store นะแปลว่าเฮ้ยเริ่มมีเม็ดเงินเข้ามา VC เข้ามาทาง Ethereum เยอะดูเหมือนจะ friendly ง่ายกว่าเชื่อมโยงโลกเก่าได้ง่ายกว่านะครับแต่ Bitcoin ดูจะปลีกวิเวกออกไปเลยเป็นระบบใหม่เข้าไปเลยที่ไม่ได้เชื่อมโยงกับใครมากนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยเกิด2ขั้วอุดมการณ์ที่แบบมาตีตีกันครับซึ่งคุณแจ็คดอร์ซี่เนี่ยนะครับก็มีคอมเมนต์ mention กับ Ethereum มาตลอดว่าแจ็คคุณไม่ชอบ Ethereum หรือเปล่าทำไมคุณไม่เอา Ethereum ทำ NFT ใน ทว Twitter ล่ะแหละแจ็คก็บอกว่าไม่ทำมันนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยหลังจากออกจาก Twitter เนี่ยครับคุณแจ็คก็เริ่มที่จะซัดหนักเลยนะครับบอกว่าเว็บ 3.0 เนี่ยที่คุณบอกว่าดีนักดีหนาเนี่ยนะครับเฮ้ยมันไม่ใช่กระจายอำนาจของทุกคนหรอกนะคุณกำลังคาดหวังว่าเว็บนี้จะมาลดทอนอำนาจของ Big Tech ใช่ไหมกระจายอำนาจสู่คนอื่นถูกไหมให้รายย่อยสามารถมีปากมีเสียงถูกไหมเฮ้ยความจริงเนี่ยไม่ใช่เลยนะครับมันไงก็เป็นของ VC แหละคุณกำลังถูกรวบรวมศูนย์ยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับพร้อมทั้ง mention อีกว่าถ้าวันนี้เนี่ยนะครับในมุมของการเป็น corporate เป็นบริษัทเนี่ยทำเพื่อกำไรเป็นทุนนิยมเนี่ยนะครับและมันอยู่ภายใต้โครงสร้างของ decentralized เนี่ยมันจะยิ่งทวีความรุนแรงนะเขากังวลระดับนั้นเลยนะครับซึ่งในคนฝั่ง Ethereum เนี่ยก็ดูจะไม่เห็นด้วยนะก็ออกมาบอกว่าเฮ้ย Ethereum เนี่ยไม่ใช่ระดมทุนผ่าน VC นะเป็นระดมทุนผ่านเขาเรียกว่ารายย่อยทั่วโลกนี่แหละเป็น Public Raising Fund นะครับและมีการหยอกล้อใช้มีมโจมตีกันนะครับแล้วก็ลุกลามไปถึงการบล็อกนั้นนะบล็อกกันระหว่างรายใหญ่ทุกคนเนี่ยบล็อกกันเช่นคุณมาร์คแอนเดอร์สันนะครับแล้วก็บล็อกแจ็คดอร์ซี่ไปแจ็คดอร์ซี่ก็ unfollow คนอื่นไปเยอะในแก๊งของ Ethereum อะไรพวกนี้นะครับก็เป็นดราม่าเบาๆนะส่วนตัวผมไม่ได้รู้สึกว่ามันจะ น่ากลัวอะไรแต่ผมชอบในการที่เห็นถกเถียงกัน แล้วก็จะได้เห็นข้อมูลมาแลกเปลี่ยนกันนะครับดังนั้นแฟนคลับชาวไทยนะก็ไม่รู้จะตีกันตามเมืองนอกไหมแต่ผมก็มองว่าเออที่จริงแล้วเรามาเรียนรู้เนาะแล้วก็สร้างโลกที่ดีขึ้นไปด้วยกันในมุมของตัวเองในทางของตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบนะครับอย่าดราม่าผมเลยนะครับมาเล่าให้ฟังเฉยๆถือว่าเป็นความรู้นะครับนะ Crypto Dog นะครับ Crypto Dog โอเคขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบ ถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับและถ้าใครอยากจะฟังความรู้เชิงลึกนะฮะกดที่ห้องเรียนวงในห้อง Kim Property ได้เลยนะครับเป็นแค่เดือนละ 150 บาทเท่านั้นเองจะ research มาคุยกันมีกลุ่ม talk มาเล่ากันว่าตอนนี้โลกไปทางที่ไหนแล้ว Bitcoin Ethereum พวกเราเนี่ยอยู่กันได้อย่างสันติในห้องวงใน Kim Property นะครับขอบคุณทุกคนเจอคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.